สุดยอดสมาร์ทโฟนใหม่กำลังจะมาเยือนโลก vivo ยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟนกำลังเตรียมเปิดตัว X สามศูนย์ศูนย์ Ultra ในระดับโลก แต่ทำไมข่าวนี้ก็สร้างกระแสการพูดถึงอย่างมาก ข้อมูลลือลับที่เปิดเผย เราเคยคุ้นเคยกับ vivo ที่เป็นผู้ผลิตสมาร์ทโฟนที่เน้นกล้องมาตั้งแต่แรกแล้ว แต่รุ่น Ultra ที่เป็นตัวยอดเยี่ยมของแบรนด์นี้ก็เพียงเปิดตัวในตลาดจีนเท่านั้น ซึ่งก็เพียงพอทำให้แฟนๆของสมาร์ทโฟนในโลกอนคอยอย่างใจจดใจจ่อ แต่ที่น่าตื่นเต้นกว่านั้น มีรายงานจาก GSMA ที่ยืนยันว่า X สามศูนย์ศูนย์ Ultra จะเปิดตัวในระดับโลก ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่มีคุณภาพสูง และกล้องที่ยอดเยี่ยม ความหมายของรหัสรุ่น รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่เป็นสัญลักษณ์ของการเปิดตัวในระดับโลกก็คือรหัสรุ่น V สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ปรากฏในฐานข้อมูล เอ เอ็ม อี ไอ ของ GSMA ซึ่งแตกต่างจากรหัสรุ่นที่ใช้ในตลาดจีน และชี้ไปที่ความน่าจะเป็นที่จะเปิดตัวในตลาดโลก การเปิดตัวที่สร้างกระแส การเปิดตัวรุ่น Ultra ในระดับโลกจะเป็นการเปิดตัวสมาร์ทโฟน ระดับพรีเมียมของ vivo ในตลาดโลกอย่างเต็มที่ ซึ่งจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของแบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่างซัมซุงและเสี่ยวมี่ในประเทศต่างๆ สเปคที่น่าตื่นเต้น สำหรับสเปคของ X สามศูนย์ศูนย์ Ultra คาดว่าจะมาพร้อมกับชิป Snapdragon แปด Elite Gen ห้า และระบบปฏิบัติการ OriginOS หก บนพื้นฐาน Android 16 ซึ่งเป็นความสามารถที่น่าตื่นเต้นอย่างมาก แต่สเปคกล้องยังคงเป็นสิ่งที่ผู้ใช้รอคอยอย่างมาก มาดูกันว่าจะมีการปรับปรุงอย่างไร คุณคิดว่ากล้องของ X สามศูนย์ศูนย์ Ultra จะมีความสามารถอย่างไร จะเป็นการปรับปรุงที่น่าตื่นเต้นไหม อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็น มาพูดคุยกันเถอะ